สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้มารีวิวซีรีส์แนวแอคชั่นดราม่าที่หอมกลิ่นความปวดประสาทนะคะ เพราะว่าได้ทีมงานเบื้องหลังจากเรื่อง Penthouse มาหลายคนเลยค่ะ กับเรื่อง Pandora Beneath the Paradise
찾아낼 거야.
เล่าเรื่องราวของฮงแทรา หญิงสาวที่มีชีวิตสมบูรณ์แบบค่ะ เธอมีทั้งสามีที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และกำลังจะลงเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี แถมยังมีลูกสาวที่น่ารักอีกหนึ่งคน แล้วก็มีเพื่อนบ้านเป็นนักข่าวที่น่ารัก และก็สนิทสนมอย่างกับเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ชีวิตเธอเหมือนจะดีมีความสุขนะ จนวันหนึ่งค่ะ ชีวิตของเธอก็ต้องเปลี่ยนไป เพราะความทรงจำที่หายไปกว่า สิบห้า ปีของเธอค่อยๆกลับมา ซึ่งตัวตนเดิมเธอก็คือเบอร์ ห้าสิบ นักฆ่าฝีมือดีที่ประสบอุบัติเหตุจนความจำเสื่อม เมื่อความทรงจำของเธอค่อยๆกลับมา ก็มาพร้อมกับโจทย์เก่าที่เคยฝึกฝนเธอ พวกเขาอยากฆ่าเธอปิดปากค่ะ แต่ด้วยความที่เป็นอดีตนักสู้ เธอจึงเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้ง พร้อมๆกันนั่นเอง เธอก็ต้องสืบหาความจริงว่าใครที่อยู่เบื้องหลังตัวตนฮงแทราตัวปลอมนี้ และเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร เธอเป็นหุ่นเชิดของใครกันแน่ก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้อะนะ ได้ทีมงานจาก Penthouse ค่ะ แล้วก็นักแสดง Penthouse comeback มาสองคนนะคะ ก็คือ อี จี อาร์ อนนี่ แล้วก็บงแท็กยูค่ะ คือดูจากปกแล้วก็ดูจากนักแสดงที่ comeback อะทุกคนรู้สึกไหมว่ามันหอมกลิ่นดราม่ามากนะคะ ก็คือก่อนดูอะติ่งเตรียมกำพาราเลยค่ะทุกคน คือมั่นใจมากว่าต้องปวดประสาทแน่นอน แต่พอดูไปสอง อี พี แรกอะกลายเป็นว่าอ้าว นี่มันเป็นซีรีส์แนวดราม่าแอคชั่นนี่นา แต่พอดูไปอีกสองตอนนะคะ เป็นตอนที่สี่ก็รู้สึกเลยว่า อ้าว นี่มันซีรีส์ปวดประสาทชัดๆ นางเอกคือ อี จี อาร์ อนนี่ค่ะ ที่ comeback มาเป็นฮงเทรา สาวสวยครอบครัวเศรษฐีที่ชีวิตดี สามีดี ลูกสาวน่ารัก ชีวิตสมบูรณ์ perfect ทุกอย่าง จนวันหนึ่งอ่ะ ความทรงจำที่หายไปหลายปีก็กลับมาจ้ะ ตัวตนเดิมเธอคือเบอร์ ห้าสิบจ้ะ เป็นนักฆ่าที่ถูกฝึกให้มาเป็นอาวุธ มีแผลเป็นที่หูด้วยนะคะ เพราะว่าโดนหมากัด พอความทรงจำเธอค่อยๆกลับมา ก็พอดีกับแฮซัว เพื่อนบ้านนะคะ ที่เป็นคนสนิทของนาง เธอเป็นลูกของอดีตประธานาธิบดี กำลังตามหานักฆ่าที่ฆ่าพ่อเธอ ซึ่งนางเอกรู้แล้วนะว่าแฮซัวกำลังตามหาตัวเอง แต่เธอสับสนจำไม่ได้ค่ะ ว่าได้ฆ่าพ่อเขาหรือเปล่า เลยพยายามห่างๆกันไว้เพื่อหวังว่าจะรักษาความสัมพันธ์ แต่มันด้านอันตรายยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าโจทย์เก่าอ่ะ คนที่เคยฝึกนางเอก ตั้งใจจะฆ่านางเอกทิ้ง เลยเอาครอบครัวแล้วก็สามีมาขู่ค่ะ ซึ่งนางเอกก็ไม่กลัวนะคะ ก็คือมีการต่อสู้ไปหนึ่งกลุ่ม ช่วงเนี้ยแอคชั่นกระจายจัดเต็มมาก ส่วนสามีนางเอกก็คือพี่ LeeSangYoon ค่ะ ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาจากเรื่อง วี ไอ พี ใช่ไหม คือดูจากเรื่องนู้นก็คือหอมกลิ่นดราม่าปวดประสาทเหมือนกันค่ะ เรื่องนี้พี่เขามารับบทเป็นพีโอเจยอน สามีสุด perfect นะคะ เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ คลั่งรักลูก คลั่งรักเมียมากๆ ดูเป็นสามีตัวอย่างอ่ะ ดูเป็นคนดีมากๆเลย ซึ่งสอง อี พี แรกติก็รู้สึกว่า เฮ้ย สามีดีจังเลยจ้า รู้สึกอิจฉากลุ่ม แต่พอดูไปเรื่อยๆ เฮ้ย พี่คนนี้ดูเป็นคนน่ากลัวอยู่นะ นอกจากสามีนางเอกจะน่ากลัวแล้วนะคะ คนรอบๆตัวนางเอกก็น่ากลัวด้วยจ้ะทุกคน คือทุกตัวละครเนี่ยมีโอกาสในการจะหักหลังกันทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวนางเอกนะ สามีของเพื่อนบ้าน องค์กรที่ตามล่านางเอกค่ะ ซึ่งเดี๋ยวซีรีส์จะค่อยๆเฉลยนะคะ ว่าพวกเขาอ่ะมีที่มาที่ไปยังไง และเกี่ยวข้องกับนางเอกยังไง สิบห้า ปีที่ผ่านมาของนางเอกอ่ะ นางเอกไปเกี่ยวข้องกับใครอย่างไรบ้าง และทำไมถึงมาอยู่ในตัวตนของแฮราคนนี้ค่ะตอนนี้ติ่งดูมาสี่ตอนนะคะ สนุกดีค่ะทุกคน คือตอนดูสอง อี พี แรกอะติ่งรู้สึกว่า เฮ้ย ทุกตัวละครดูเป็นคนดีนะ ดูไม่ปวดประสาทแน่นอน แต่พอดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เราจะค่อยๆเห็นว่าทุกตัวละครค่อยๆออกลายว่าตัวเองเป็นคนเทาๆทั้งหมด คือตอนนี้ดูแล้วไม่ไว้ใจใครสักคนในเรื่องเลยค่ะ นอกจากนางเอก คือมันเริ่มมีคนตายแล้วค่ะทุกคน คือเปิดจากซีรีส์เรื่อง Penthouse อะจำได้ไหม เปิดฉากแรกก็คือมีคนตาย แต่ซีรีส์เรื่องเนี้ยเปิดมาสี่ตอนถึงมีคนตาย แล้วก็หอมกลิ่นความปวดประสาทเหมือนกันเลยค่ะทุกคน คือทุกๆตัวละครค่อยๆเผยด้านมืดของตัวเองออกมาและคนที่ตายนี่แหละค่ะทุกคนที่เกี่ยวข้องกับนางเอก แล้วก็เกี่ยวข้องกับตัวตนเก่าของนางเอกก็คือเบอร์ห้าสิบนะคะ ทำให้เราสงสัยว่าใครเป็นคนฆ่าคนนี้กันนะ ซึ่งคนที่ตายอ่ะค่อนข้างเป็นตัวละครสำคัญเลย พูดเลยนะคะว่าตอนดูไปสอง อี พี แรกติ่งรู้สึกว่าเออนี่มันเป็นซีรีส์แนวแอคชั่นโรแมนติกดราม่านี่ คิดว่ายังไงก็คงไม่ติดค่ะ แต่พอดูไปสี่ อี พี เท่านั้นแหละติ่งเลยรู้สึกว่า <laughs> ติดแล้วเพราะมันมีกลิ่นความปวดประสาท มันมีกลิ่นความเป็นซีรีส์เพนท์เฮาส์แล้วก็มันมีความสืบสวนนิดๆอะค่ะทุกคนทำให้เรารู้สึกลุ้นไปกับทุกตัวละคร แล้วก็เอาใจช่วยนางเอกมากๆเออลืมพูดไปว่ามีอีกตัวละครหนึ่งที่ติ่งชอบมากเลยก็คือบอดี้การ์ดของนางเอกค่ะ ที่ว่าถูกส่งมาเพื่อปกป้องนางเอกนะคะ ซึ่งเป็นคนที่หล่อมากเลยจ้ะทุกคน แล้วดูมีความเกี่ยวข้องกับนางเอกมากๆเลย ตอนติ่งดูติ่งรู้สึกว่าแววตาเขาอะดูมีอะไร ดูเป็นคนที่ไว้ใจได้นิดนึง แล้วก็อีกใจหนึ่งคือชั่งใจว่าเอ๊ะเขาจะเป็นฝ่ายเดียวกับเราหรือเปล่านะ พี่เขาก็ยิงปืนเก่งต่อสู้เก่งนะคะ ติ่งคิดเอาเองนะคะทุกคนว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นน้องชายนางเอกที่หายตัวไปแล้วนางเอกก็คิดว่าน้องชายคนนี้ตายไปแล้วแน่ๆ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวปวดประสาทนะคะ มีความแอคชั่นนิดๆสืบสวนหน่อยๆก็ตามมาดูเรื่องนี้กันได้ที่แอป Disney Plus Hotstar ค่ะ ตอนนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะอ๋อขอตินิดนึงนะคะ ด้วยความที่เรื่องนี้มีฉากแอคชั่นการต่อสู้เยอะใช่ไหม ทำให้เราเห็นเลยว่าเขาใช้ stunt เยอะค่ะทุกคน คือมันดูออกอะว่าไม่ใช่นักแสดงเล่นเองจริงๆในหลายๆฉากแอคชั่นนะคะ ซึ่งเอาจริงๆติ่งไม่ได้ติดเลยนะที่เขาจะใช้ stunt แทนอะแต่ติ่งรู้สึกว่าเฮ้ยบางฉากอะมันตัดต่อไม่เนียนหรือว่ามุมกล้องแปลกๆหรือว่าบุคลิกของ stunt ค่ะที่ทำให้เราดูออกเลยว่าไม่ใช่นักแสดงเล่นจริงๆ ตรงนี้ติ่งก็เลยรู้สึกแบบเออมันขัดใจนิดๆน่ะแต่ถ้าเกิดว่าดูแบบ สบายๆไม่เครียดไม่ได้เจาะเจาะแบบว่าตั้งใจดูนักแสดงขนาดนั้นนะมันก็ดูได้สบายๆ smooth ดีค่ะทุกคนแต่ว่าติ่งอ่ะชอบดูฉากแอคชั่นใช่ไหมพอเราดูเราตั้งใจดูมากเลยว่าเออนางเอกต่อสู้เก่งขนาดเนี้ยท่าทางแบบเนี้ยมันจะต้องเป็นคนที่ผ่านการฝึกมาอย่างเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมท่ามันมันดูไม่แข็งแรงเลยอะไรอย่างเงี้ยติ่งเลยรู้สึกว่าติตรงฉากแอคชั่นนิดนึงค่ะแต่โดยภาพรวมก็สนุกดีนะและคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย